คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ากระดาษลูกฟูกหรือกระดาษแข็งนะครับผมหนึ่งตันเนี่ยมันจะมีหน้าตาเนี่ยเยอะมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับดูเยอะไหมดูเยอะไหมเดี๋ยวไปดูกันหนึ่งตันกองมันจะใหญ่ขนาดไหน และนี่นะครับก็คือหน้าตาของลูกอัดกระดาษของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยลูกอัดกระดาษนะครับหนึ่งลูกเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโดยประมาณเนาะของเราสเปคเนี่ยก็คืออัดเป็นก้อนเล็กแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดาษหนึ่งตันเนี่ยก็จะมีปริมาณกระดาษนะครับผมทั้งสิ้นเนี่ยนับไปเลยนะครับประมาณสัก เจ็ดแปด ลูกนะครับผมก็ได้แล้วประมาณหนึ่งตันนะครับตอนนี้เนี่ยที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังในกองนี้นะทั้งหมดทั้งเวิร์กนี่นะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณสิบห้าตันแล้วเต็มถังแล้วเพราะว่าเรากำลังเตรียมเรียกรถหัวลากเข้ามาลากแล้วนะครับผมเนาะเป็นไงผิดคาดไหมหลายๆท่านนะคงคิดว่ากระดาษหนึ่งตันเนี่ยคงจะเป็นกองใหญ่มากมาจริงๆแล้วพออัดมามันเหลือลูกแค่นี้เองครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยเพราะส่วนใหญ่กระดาษเนี่ยมันจะค่อนข้างฟูครับดูดิหมดเนี่ย นี่แค่สิบห้าตันเอง